พวกนี้เวลาหมุนน่ะมันลื่นจริงนะแต่เวลามันมีลงน้ำหนักไปมันจะหน่วงไอ้พวกลูกปืน
นี่ฮะสเป Specialized แดงก็มีเนาะนี่ Specialized ก็มาดูได้เนาะเนี่ยคือจริงๆมันมีหลายยี่ห้อนะ
อ่า
นี่นี่เห็นคัน
อันนี้ลงลงรถพับลงรถพับแขนเดี่ยวหน้าหลังไปเผื่อมีใครจะสนใจจะซื้อนี่อาร์มเดี่ยวหน้าหลังรถพับเนี่ย
นี่เหรอ เออ
คือเป็นแขนเดี่ยวหน้าหลัง
นี่แต่งมาเลยนะเนี่ยมีครบแล้วแต่ง
อ่าเนี่ยเนี่ยเจ็ดพันมีใครอยากได้มาเลย
เจ็ดพันเลย
เอ้า
ของของอะไรฮะเนี่ย
แขนเดี่ยวหน้าหลังที่ดูถ้าไม่แข็งแรงไอ้นี่ไม่ได้นะ
ใช่ใช่ รถเป็นรถพับใช่ป่ะ
เป็นรถพับครับ
พับได้จริงๆ
พับได้ดิ
พับโชว์หน่อยพับโชว์หน่อยได้ไหม
โชว์ พับโชว์
เอาตรงนี้อยาก
มันไม่ได้ยากหรอก
นะ อันนี้เจ็ดพันเองเหรอ
เบาด้วย ครับ
ของของญี่ปุ่นเหมือนกันใช่ไหม
ก็มาจากญี่ปุ่นเราเรามาจากญี่ปุ่นทุกคันครับแล้วก็เสียภาษีถูกต้อง
โอ้โหนี่นะฮะ มันมีกรน่ะ
ไม่มีมันล็อกสองชั้นครับ
อืมอ๋อโอเคเลยนะ เออ นี่นะฮะ ก็คือคันนี้เจ็ดพัน stand ก็พับได้อุ้ยนี่ไอเนี้ยอย่างดีเลยเนี่ย
ครับอลูมิเนียมครับพับมีเนียมครับ
ขาปั่นมีเนียม มันพับได้ด้วยใช่ป่ะเนี่ยกด
ใช่ เป็นพับมีเนียมนี่อ่ะครับกดอย่างนี้ คือเฉพาะขาพับกันเป็นพันแล้ว
เป็นพันแล้วใช่เนี่ยผมไปเจอมาเนี่ย
พับมีเนียมแพงนะ
ไม่ใช่พันธรรมดาด้วยนะ
เออหลายตังอาหารไม่มีน้อยพวกนี้ส่วนใหญ่อยู่ในพวกเปอร์โยจักรยานเปอร์โย
เออ เป็น โหนี่อย่างดีเลย ซื้อเพราะขาปั่นก็ได้นะ
และที่สำคัญน้ำหนักมันเบาอยู่นะ
คราวนี้ผมถอดไม่เป็น
นี่มีที่ซ้อนมีที่วางอะไรแถมให้ครบ
มันเป็นอลูมิเนียมเหรอ
เป็นอลู
เออไม่หนัก
มันก็ถือว่าเบาถ้าขึ้นรถอะไรเงี้ย
อืมยกมือเดียวได้เลย แปลว่าแต่จานอะไรมันครบเลยนะ
ก็คือพร้อมใช้ครับรถมันแบบไอ้นี่
มันของของของอะไรไม่รู้เนี่ย
มีบางคงบางโคนเลยครบมันเป็นมาจากญี่ปุ่นนะคือแต่แบรนด์มันอาจจะไม่ได้ดังหรืออะไรเงี้ยครับแต่ก็ถ้าไม่แข็งแรงจริงมันก็อาร์มเดี่ยวนี่แม่ง
โอ้โห
วิ่งไม่ได้นะ
อ่ะโอเคครับ เป็นเป็นนี่นะอาร์มเดี่ยวหมายความว่าเป็นขาเดี่ยวตรงนี้เนาะ
แขนเดี่ยวหน้าหลังตะเกียบมันมีนะข้างหน้ากับหลังมันมีข้างเดียวไง
แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้มันนี่เนาะแต่ข้างหลังมีด้านเดียวแล้วก็ตรงนี้
หน้าข้างหนึ่งหลังข้างเดียว
เนาะอันนี้เป็นดุมที่มันหมุนเนาะสวยเนาะมีเกียร์ด้วยเนาะ
ก็เจ็ดเกียร์หกเกียร์ไม่รู้
หกเกียร์นะ เกียร์เป็นเกียร์เป็นแบบว่า เป็นเหมือนไม่ใช่เกียร์บิดใช่ไหมฮะ
อ่าเป็น
shifter เป็นแบบกดใช่ไหม
อ๋อเป็นแบบผัก
ผลักๆใช่ป่ะ
เออเป็นดาฮอน เนี่ยเป็นแบบผัก คล้ายๆดาฮอนอืม
อ๋อเป็นแบบนี้อ๋อโอเค แล้วก็ปลดลงปลดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ก็เป็นผักเฉยๆ
โอ้แข็งแรงเนาะ
แข็งแรง
ถือว่าโอเคเลยนะฮะเนี่ยแขนเดี่ยว มาดูได้เนาะสิบยี่สิบนิ้วเนาะ
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบเนาะ ตัวเป็นอลู
อืม
เจ็ดพันเผลอๆนะถ้าเกิดมาดูจริงๆอ่ะต่อรองได้อีกนะ คุยกันเองนะ
ก็คุยกันเองครับแล้วแต่อารมณ์พ่อแก่
<laughs> คุยกัน นะแล้วแต่นะ อาจจะ แต่
มีมีมีจักรยานมีจักรยานโบราณมาคันหนึ่งพอดี
ก็ก็ก็มีไม่เยอะเนาะ
อ๋อเนี่ยจักรยานโบราณเซอร์เผื่อมีใครต้องการ
จักรยานโบราณ เอาไปแบบ
สภาพ standard
เข้าเข้าฉากหนัง <laughs>
รถคลาสสิกรถคลาสสิกเดิมๆทุกอย่างครับเป็นโลโก้
อืม เนี่ยจักรยานนี้ก็โบราณเนาะ
อยู่ครบหมด ไม่ไม่ไอเนี่ยโบราณไอ้นี่มันไอ้นี่มันไอโตเกียวไบไม่โบราณหรอกแต่มันเป็นนี่มัน
อ๋ออันนี้ไม่ใช่ อ๋อนี่โตเกียวไบค์ อ๋อนี่โตเกียวไบค์เหรอทรงทรงเงี้ยทรงเขาเป็นทรงงี้แหละฮะ
อืม อันนี้ไงโตเกียวไบ
เหรอ
แต่ไอ้นี่มันโตโยไบ
อ๋อ
มีอยู่สามเหลืออยู่สามสี่คัน
ก็คือมันเป็นทรงอย่างนี้ใช่ป่ะ
นี่แหละมันเอกลักษณ์ไอ้ตัวถังมันจะเป็นอย่างเงี้ยไอ้โตเกียวไบอะหางมันจะสลับกัน
ทรงทรงคล้ายๆอ่ามันคล้ายๆเขาเรียกอะไรนะรถ รถไฮบริดป่ะ
แบบวินเทจคล้ายๆวินเทจ
วินเทจ
คือพวก
สวัสดีครับแต่ที่นี่ไม่มีเสือหมอบวินเทจเนาะ
ไม่มีครับเพราะมันขายยากครับ
วินเทจวินเทจแบบ โครงเล็กๆใช่ป่ะวิน
ก็จะเป็นตัวถังเนี่ยเป็นตัวถังเหล็กส่วนใหญ่จะเป็นตัวถังเหล็กจะเป็น chromoly
วินวินเทจจะเป็นตัวถังประมาณเนี้ย ใช่ไหมโอ้แต่นี่สวยนะนี่นี่ คอสวยมากเลยนี่
คือพวกนี้มันจะเสียงเหล็กมันจะกังวานนะ chromoly มันจะไม่ใช่เหล็กหนักๆมันจะเบา
เหรออุ้ยคุณไปดีดเหล็กไม่ได้นะผมเนี่ย คุณไปดีดนี่ผมไปดีดนี่เขาเขาเขาคอมเมนต์มาว่าห้ามดีดเลยนะ
จริงๆผมเข้าใจอยู่แต่จริงๆถ้า
<laughs>
chromoly เนี่ยมันต้องดีดไม่งั้นไม่ฟังไม่รู้เรื่องไง
เออ ใช่แต่ว่าอันนี้เจ้าของไม่เป็นไรเขาคุณดีดเป็น
เปล่าเปล่าเปล่าแต่เป็นเหล็กเนี่ยมันดีดแต่บางคนคาร์บอนคาร์บอนมาถึงข้อโป๊กเป๊กเป๊กเป๊กผมบอกให้ดูตรงรอยเชื่อมก็รู้แล้วว่ามันจะเป็นตัวถังอะไร
ดีดได้ เออใช่ไหม เพราะว่าเขาเขาจะเม้นมาเตือนผมว่าอย่าไปดีดของนะเพราะว่านะ
ไม่ต้องไปดีดครับ อันนี้
มันดีดมันจะแตกเลย
ให้ความรู้เลยว่าให้ความรู้แบบไม่ต้องไม่ต้องไปดีดเลยนี่นะรอยเชื่อมอย่างนี้คืออลู
<laughs> มีรอยเชื่อม
คือรอยเชื่อมใหญ่ถ้าเกิดเหล็กมันจะเป็นเชื่อมเล็กอย่างนี้นี่
เออ เหล็กเชื่อมเล็กอ่ะ
มองก็รู้แล้วว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะเชื่อมเล็กๆเนี่ย
อ๋อเหล็ก
แต่คาร์บอนมันจะไม่มีรอยเชื่อมเลยง่ายๆเนี่ยเหล็กมันจะเป็นเชื่อมเล็ก
ไหน
ถ้าเป็นอลูมันจะเป็นเชื่อมใหญ่มองขั้นไหนก็รู้เลยว่ามันเป็น
นี่นะฮะ
อลูหรือเหล็กนะ เสร็จดาว ก็นั่นไง
อย่างนี้เป็นอลูหรือคาร์บอน
อ่ะ
อลู
อันเนี้ยเห็นไหมล่ะเชื่อมใหญ่เชื่อมเล็กอ่ะมองง่ายๆ
อ่ามีมีมีเชื่อมใหญ่ตรงนี้นะอ่าพูดง่ายๆ
เออเชื่อมใหญ่แต่ว่ามันก็จะมีรุ่นที่มันเป็นพวกเอ่ออลูลบรอยอย่างพวกไดแอนที่มันทำมาเป็นพวก
เนี่ย จริงเหรอ
ที ซีอาร์
เออใช่เขาเขาบอกว่าอลูลบรอยแบบว่าเป็นอลูจริงนะแต่แทบจะไม่เห็นรอยเชื่อมอ่ะ
ที่มัน คือ อ่าอ่าจะให้ดูเนี่ยคือในแนวลบรอยเชื่อมมันจะเป็นมันจะมองแบบว่าคล้ายๆคาร์บอนแต่ว่าจริงๆก็ยังมี
มันต้องทำดีมากเลยนะ เนี่ยอย่างเงี้ย ผมมองเผินๆนึกว่าคาร์บอนนะแต่ตอนมาดูจริงๆเนี่ยมีรอยเชื่อมจริงด้วยเนี่ย
ไม่ไม่แต่ถ้าอลูลบรอยมันจะมันจะบางกว่านี้เยอะเลยมันจะแบบบางมองเหมือนแบบ มองเหมือนแบบไม่มีรอยเชื่อมอ่ะ
ไหนแต่ถ้าเป็นนี้คาร์บอนใช่ไหมนี่นี่คาร์บอน
อ่าใช่จะไม่มีรอยเชื่อม
อันนี้ชัวร์ นี่เป็นโค้งมนโอ้โหมนแบบ คาร์บอนนี่เขาหล่อมาเป็น
อ่าหล่อไปชิ้นเดียวกันครับ
เป็นชิ้นเลยแหละฮะโอ้โหทำเป็นพลาสติกเชียวนะ
อืม อ๋อไม่พวกนี้รุ่นมันมันมันเป็นโครงอยู่ข้างในนะไม่ใช่ว่ามันเป็น
แล้วเขาสารเป็นเส้นหรือเปล่าเห็นเขาบอก
แบบ มันจะมีโครงเป็นอลูบางๆอยู่ข้างในไม่ใช่ไม่งั้นมันจะไม่แข็งแรง
นี่นี่อย่างเบนชี่ เบนชี่คันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอทายนะอย่าเพิ่งบอกผมนะผมขอดูก่อน
ไม่ต้องถ่ายมองก็รู้อ่ะ
ผมขอทายก่อน อ่ะผมทายว่าคาร์บอน
มันก็คือมองเห็นง่ายๆคาร์บอนเนี่ยมันมองง่ายกว่า
เพราะผมหารอยเชื่อมไม่เจอ
คือคือแต่ให้ดูอ่ะนี่อ่ะงั้นนะให้ดูคันนี้อาจจะได้ถ่ายถูกเลยถ้าใครไม่ถูกอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอดูคันนี้จริงๆด้วย
จะรู้ว่า มันคืออะไร
แต่นี่ถูกใช่ไหมอันนี้มันเป็นคาร์บอนถูกใช่ไหม
ถูกถูกถูกอ่ะถูกถูก
อ่า <laughs> คือเราก็มาหาความรู้ให้เพื่อนๆสมาชิกด้วยเลยนะฮะถ้าเกิดใครมาเลือกรถเนี่ย อันนี้ก็เป็นอาลูนะฮะเนี่ยอาลูรอยเชื่อมใหญ่ๆนี่
อันนี้ให้ดูคันนี้
เดี๋ยวไปดูนะฮะเดินไปเดินมาเนี่ยสองที่เนี่ย
เอาละ
โอ้โหนี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยสองคันเนี้ยเนี่ยอลูหรือคาร์บอน
อันนี้เหรอ
อืม
อ่ะอันนี้ถ้าเป็นผมผมก็มองว่าคาร์บอนก่อนเลยเนี่ย
ก็นี่คืออลูลบรอยไง
โอ้โห
นี่ไงก็คือไปมองตรงข้างหลังมันจะเห็นมีรอยเชื่อมอยู่ไหมแต่ข้างหน้ามันไม่มีไงมันมันจะเนียนมันจะคล้ายๆคาร์บอนนะ
ไม่มีจริงๆด้วย
คือต้องมองให้ดี
แล้ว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 ตรงไหนที่มันมีรอยเชื่อมอยู่ตรงไหนอ่ะนี่มันไม่มีรอยเชื่อมเลยเนี่ย
นี่ไงข้างหลังนี่ไง เนี่ยจะเห็นเป็นรอยเชื่อมอยู่คือจะมันจะมันจะลบแบบออกบางๆอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ตรงไหน โอ้โหเขา เขาทำได้เนียน
จะเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเป็นรอยเชื่อมเนี่ยคือเรียกว่ารอยเชื่อมที่มันปุดๆขึ้นมาเนี่ย
เขาทำเนียนมากนะฮะ
ก็คือทำแบบลบรอยครับรุ่นใหม่ๆมันก็จะเป็นลบรอยแล้วมันจะไม่เป็นเส้นเชื่อมใหญ่ๆอะไรเงี้ย
อ๋อแต่ว่าเนี่ย ข้างหน้าจะไม่มีรอยเลยเนาะ
ก็คือมองคล้ายๆคาร์บอนแต่มันไม่ใช่
โอ้โหแบบ มีหน้าล่ะอย่างนี้หลอกได้เลยเอ้ยจะหลอกได้ไหมเนี่ย
มันก็บอกไม่ มองก็รู้ครับเพราะว่าเนี่ยเห็นรอยเชื่อมอยู่ตรงนี้ไหมแต่ถ้าคาร์บอนเนี่ยมันจะไม่มีเลยมันจะเป็น
จะไม่มีเลย
มันจะเป็นแบบมองไปปุ๊บมันจะเรียบหมดไง
โอ้
ง่ายๆ
แต่ว่าต้องสังเกตเป็นเนาะแต่ถ้าเกิดคนดูไม่เป็นเนี่ย
คือ คือคาร์บอนเนี่ยมองก็รู้เลยง่ายๆเพราะว่ามันมองไปมันจะมันจะเป็นเหมือนมันเหมือนวัสดุชิ้นเดียวกันอย่างหนึ่งเลยเห็นเห็นเลยอ่ะ
แต่แต่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเห็นชัดเห็นเห็นรอยเชื่อมชัด
อ่านี่มันรุ่นเก่าไง
โอ้โหแสดงว่ารุ่นใหม่ๆนี้
มันจะมันก็จะไปทำมาเป็นลบรอยอยู่แล้ว
สวยนะ นี่นะฮะ
เนี่ยพวกคาร์บอนเนี่ยมองไปผมรู้ทันทีเลยเพราะว่ามันมัน เป็นหมดเลยมันมี
แล้วใจแอนใจแอนเหลืองนี้ลบรอยไหมไม่ลบนะนี่เห็นเห็นรอยเชื่อมอยู่เห็นรอยเชื่อมอยู่
ไม่ลบไงครับคือนี้รุ่นเล็กไงครับรุ่นถูกถ้ารุ่นใหญ่ๆมันจะเป็น
อ๋อ อันนี้รุ่นถูกเหรอ
ลบรอยครับ ก็ตัวถูกสุดของใจแอน
อ่ะประมาณเท่าไหร่ครับที่นี่ขาย
เก้าพันห้า
ที่นี่ขายเก้าพัน
เก้าพันประมาณเก้าพันนะครับไอ้มันจะมี
โอ้ได้เลย อ่ะโอเคพูดง่ายๆมาต่อรองเองแล้วกัน
ตัวดีไฟอ่ะ
นะคือ
แต่เกียร์มันน้อยอ่ะ
มีคนถามผมนะว่าอยากได้งบไม่ถึงหมื่นก็มีนะ
แต่เกียร์มันจะอยู่ประมาณแปดเกียร์เก้าเกียร์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่าต้องต้อง อันนี้อันนี้ต้องเข้าใจกันก่อนว่าถ้าเกิดไม่ถึงหมื่นเนี่ยมันก็จะลดสเปคลงไปนิดนึง
ชุดชุดขับมันก็จะได้อยู่ไม่ไม่เป็นโซล่ากระดิคาลิปอะไรเงี้ย
ชุดขับหรืออะไรเป็นโซล่า ฮาริส อ่าแต่ว่าเอาไปขี่ได้
ก็เอาง่ายๆว่ามันก็จะเบาแล้วก็อกความแข็งแรงทนทานมันก็ไม่ไม่แพ้พวกตัวแพงหรอก
อ่าแล้วก็ยี่ห้อ ยี่ห้อก็คือเงี้ยอย่างเงี้ยใจแอนเงี้ยก็คือของไต้หวัน
อืม
นะ
อ่ะมองคันนี้กับคันนี้
เออ
กับคันแดงเนี่ยมองคล้ายๆกันแล้วล่ะเนี่ยเนี่ยใจแอนเหมือนกันเนี่ยกับเนี่ยแต่มันคนละหลาดกันเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่อันนี้ก็จะแพงกว่า
อันนี้ซื้อคันนั้นได้สองคัน
อันนี้ซื้อคันนั้นได้สองคัน
อืม ทีซี
นะ
อาร์ ถ้าตัวถูกมันจะเป็น Defy
ที่อ่าอ่า ที ซี อาร์ เนาะแต่ว่าจริงๆคนเริ่มต้นน่ะเขาบางทีเขายังไม่ต้องการตัวถูกตัวแพงหรอกเขาต้องการอย่างเสือหมอบที่ขี่ได้เป็นเสือหมอบจริง
แต่ก็อยากจะบอกว่าจริงๆรถแต่ละคันจะซื้อมันไม่ใช้เงินน้อยๆนะถ้าจะซื้อแล้วก็แบบไม่จบในคันเดียวเนี่ยผมว่ามันก็เหนื่อยนะ
ๆใช่ เออคุณเชื่อไหม
คือ
ผมผมไปคุยกับเขาน่ะเขาไม่ได้มีรถคันเดียวเขามีกันเจ็ดคัน
เข้าใจ ทุกคนตาทุกคนทุกคนครับปั่นเสือหมอบไม่มีใครมีรถคันเดียวครับเพราะว่ามันใช้งานได้อย่างเดียวมันไม่สามารถจะไปทำอะไรได้
เออ ใช่ใช่เขาไปปั่น อ่า ใช่ไหม
มันใช้ในการปั่นแบบทางยาวๆได้อย่างเดียว
เอออย่างเนี้ยเทคสีสีน้ำเงินเนี่ยประมาณเท่าไหร่ได้
อ๋อนี่มันซีรีส์วันมันแค่ประมาณหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเป็นซีรีส์
ก็คือเทค เทคหนึ่งจุดศูนย์อะไรมานะซีรีส์วันอย่างนั้นป่ะ
อ่า ซีรีส์วันอะไรก็คือมันก็จะอยู่พอๆกันครับหนึ่งจุดหนึ่งจุดสองก็
อ่ะประมาณหมื่นเดียว แต่ว่าอ่าตอนเนี้ย
เท่ากัน
ที่ที่ร้านจะไม่มีขายมือของใหม่เขาตกรุ่นไปแล้วก็คือไม่มีขายแต่บางคนยังชื่นชอบอยู่ในหนึ่งจุดหนึ่ง
อ๋อ
หนึ่งจุดสองเขาบางทีเขายังชื่นชอบอยู่
คือคือมันก็ยังผลิตซีรีส์วันลายใหม่อะไรมันก็ยังเป็นมันก็ยังเป็นซีรีส์วันอยู่นะ
อ๋อเป็น เป็นซีรีส์วันอยู่
เนี่ยเนี่ยอย่างไอ้รุ่นไอ้คันสีดำมันก็เป็นมันเป็นก็เปลี่ยนเป็นซีรีส์วันแต่พวกนี้มันเป็นหนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง
หนึ่งจุดหนึ่งอันนี้ล้อก็ยังสวยเลยเนาะล้อก็แต่งมาแล้วเนาะ
คันนี้หนึ่งจุดสอง แต่ไม่ไม่ของมันเลยมัน standard เป็นแบบนี้แหละ Bontrager ใช่เพราะหนึ่งจุดสองไงถ้าหนึ่งจุดหนึ่งมันจะไม่ใช่ล้อแบบนี้
อ๋ออย่างนี้ standard เหรอ อ๋อมันใช้บอลเออเทคเนี่ยเขาจะใช้ Bontrager เนาะ
ใช่แต่ว่ามันก็จะเป็นของแต่งของมันครับถ้า Bontrager เนี่ยมันก็จะมีราคาที่แพงขึ้นไปนิดนึง
เขาจะเป็น ประมาณ Bontrager เป็นบริษัทที่เขาอะไรนะ support กับเทค
support กับเทค อืม
ผมเห็นขวดน้ำขวดน้ำเต็มไปหมดเลยบอนทักเกอร์นั่นเลย
อ่าก็คือ Bontrager นี่คือมันมันเขาเรา co กันนะ
ขวดน้ำเขาไม่ใช่แพงนะขวดขวดหนึ่งร้อยกว่าบาทเองผมก็ไปซื้อ
เอ้ยมันมีมันมีงานจีนกับงานงานนอกนะแต่ว่าอย่าบอกว่า
ใช่ไหมโอ้แต่งานนอกอย่าไม่ต้องพูดถึงเลยสี่ห้าร้อย
คือคือจะบอกว่าเนี่ยมันคือถ้าจะเอาจับมาเทียบกันจะเห็นความแตกต่างคือแล้วราคามันก็ห่างกันจริง
ใช่ ใช่ใช่
อย่างไอ้ที่วางขวดน้ำเนี่ยถ้าเป็นพวกของเทคดีๆโอ้โหอันเป็นเป็นพัน
ถ้าเกิด
เอาละครับ
สวัสดีครับ ดูจักรยาน
เอ่อดูเสือหมอบด้วยครับ ไซส์เท่าไหร่ครับพอดีเพิ่งมาใหม่เยอะเลยก็ไซส์พี่ปั่นเคยปั่นอยู่แล้วไหมครับ ปั่นไซส์ปั่นไซส์อะไรอยู่ครับ
ปั่น
ห้าสิบ
ห้าสิบเอาพี่สูงเท่าไหร่ครับร้อยหกสิบเท่าไหร่
ร้อยสิบแปด
อ๋อโอเคห้าสิบมีเยอะครับพี่อยากได้โปรเจกต์ไหนครับอยากได้ชุดทำอะไรยังไงเนี่ย นี่อ่ะโอ้ถามทางนี้เลยเนี่ย อลังการงานสร้างฝั่งนู้นก็ยังมีอีกนี่พี่เปิดตู้มาครับเนี่ยไซส์ประมาณห้าสิบ สี่แปดห้าสิบอ่ะ
มา มาเลือกจักรยานเหรอครับ
ครับ
วันนี้ผมทำ YouTube นะ ขอขอถ่ายไปด้วยได้ไหมฮะ
ได้ได้
เผื่อจะได้มีความรู้ด้วยเลยแบบว่า
ก็
ได้เพื่อนที่มาชมช่องจะได้เออวิธีเลือกจักรยานหรืออะไรอย่างเงี้ย
พี่อยากลองคันไหนบอกนะครับเดี๋ยวผมเอาไปเซ็ตแล้วให้ผมบอกให้คัน
พอดีผมเห็นว่ามีมีของใหม่เข้ามาก็เลย
ที่นี่รถมันขับได้ทุกคันอยู่แล้ว
มาขออนุญาตถ่ายนะฮะให้เพื่อนๆสมาชิกได้ชมกัน
แหมคันนี้เบาจริงนะแม่งแฮนด์สามมือด้วย คันนี้น่ะแปดโลกว่า
โอ้นี่ก็ไอ้พวกนี้ก็สวยเนาะ Cannondale เนาะ นี่โอ้โหอันนี้แถวนี้ Cannondale หมดเลยนี่เนี่ย
ไม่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 เราไม่เคยเลี้ยงเราไม่เคยเลี้ยงเป็นแบรนด์
เนี่ย มีใจแอนคันหนึ่งแต่ว่า
เราเลี้ยงเราเราเราเสียงไปเรื่อยอ่ะเพราะว่ารถมันเข้าออกอยู่ตลอด
แต่ว่ามัน Cannondale ซะส่วนใหญ่เลยนะ
Cannondale ที่ไซส์ใหญ่ด้วยไม่ใช่สัดส่วนใหญ่ที่เป็นไซส์ใหญ่ด้วยส่วนใหญ่ส่วนใหญ่มันเป็น
ใช่ใช่ เอ๊ะเดี๋ยวนะ มีมีไซส์ที่คนร้อยแปดสิบขี่ไหมถามตอนนี้
ก็นี้
ไหนเดี๋ยวขอดูสักคัน
ร้อยแปดสิบก็จริงๆ
เขามีคนสูงมาถามผมนะว่าเนี่ย
ห้าหก อันนี้ห้าเจ็ดเนี่ย
พวกอ๋อเนี่ย
ห้าเจ็ดหกสิบก็มี
โอ้ใหญ่จริงๆนะ
นี่ห้าเจ็ดนี่หกสิบ
หกสิบนี้ต้องร้อยร้อยแปดสิบ
อ่านู่นห้าแปด ก็จริงๆมันบางคนแขนขายาวสั้นไม่เท่ากันพูดจริงๆคือมันต้องมาลองคร่อมดูครับ
ไม่ใช่ไร อ๋อแล้วแต่ ต้องลองคล่อมดูเนาะ
ใช่บางคนขาสั้นบางคนขายาว
บางทีสูงสูงร้อยร้อยแปดสิบแต่ขาสั้น
ใช่จริงๆคือมันมันมันต่างนะไม่ใช่ว่ามันสูงบางคนแม่งหลังยาวบางคนแม่ง
อ่า
หลังสั้นอะไรอย่างเงี้ยมันมี
ใช่ไหม
มันต้องมาลองคร่อมเพราะว่านี่มันจะเกี่ยวกับข้อข้อนอนที่ยาวสั้นมันทำให้เราเอื้อมมากเอื้อมน้อยมันก็เกี่ยว
ต้องมาลองดู แต่คันนี้ใหญ่นะคันเนี้ยโฟกัสคันนี้ใหญ่มากห้าเจ็ด
ก็นี่ห้าเจ็ดไงครับ คันนี้ถูกโคตรเลยนะหมื่นห้าสายซ่อนคือแต่ไซส์มันใหญ่ยังไม่เจอเนื้อคู่
หมื่นห้า อ๋อหมายถึงว่าไซส์ใหญ่ขายยากอย่างนี้เหรอ
ต้องครับ
เพราะคนคนคนไทยอ่ะสูงร้อยแปดสิบน้อยก็เลยราคาถูกหน่อย
บ้านเราไม่มีคนสูงร้อยแปดสิบมีน้อย เปล่าก็คือมันจะเป็นอะไรที่ไม่มีใครเขาอยากซื้อไซส์ใหญ่ๆไปขายหรอกมันบ้านเรามันคนตัวเล็กมัน
อ๋อในท้องตลาด ในท้องตลาดใช่ไหม
มันขายยากครับคือ
ถ้าไซส์เล็กๆขายขายง่ายกว่า
ขายง่ายครับคือมาเท่าไหร่ก็หมดไซส์เล็กเนี่ย
อ๋อผมเข้าใจละมาเท่าไหร่ก็หมดมิน่าล่ะ
ไม่ถึงห้าสิบเนี่ยมันขายง่ายมากแต่ถ้าห้าสองขึ้นไปแล้วเนี่ยโอ้โหต้องเจอเนื้อคู่แล้ว
ปุ๊บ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  เออต้องเจอเนื้อคู่กันเลยทีเดียวนะ
มันต้องอย่างนี้ครับ เพราะว่าบ้านเราคนสูงร้อยแปดสิบมันถามว่าเดินบนท้องถนนยังเห็นง่ายเลย
แต่ คันคันเนี้ยสวยคันนี้ผมผมว่าทุกอย่างดูดีหมดเลยซ่อนสายทุกอย่าง แล้วไอ้ซ่อนสายเนี่ยไอ้ข้างในเนี่ยเราเราเราสามารถ maintenance ได้ไหม
ก็คือ maintenance ได้ครับแต่เพียงแต่ว่าเรา จะไม่เห็นว่าเวลามันจะขาดไม่อะไรตอนที่มันอยู่ข้างในเนี่ยเราจะไม่รู้อะไรเลย
จะไม่รู้ถ้าเกิดมันบิ่นมันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เปล่าถ้ามันมันมันกร่อนไงบางทีเราล้างรถแล้วน้ำมันไหลเข้าไปแล้วมันมันเปิดมันอะไรเงี้ยมันไปขาดกลางทางหรืออะไรเงี้ยเราก็จะลำบากนิดนึง
อ่ามันกร่อนเนาะ เป็นสนิมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
คือเวลามันได้เห็นมันก็สวยอย่างหนึ่งมันก็มีข้อดีข้อเสีย
อ่า
ไอ้พวกนี้จงครึ่งโจงครึ่งเวลาอะไรมันเสียเราก็เห็นลอยๆเลยง่าย
อ่านะแต่ว่ามันไม่เท่นะ
ๆปากก็ได้อย่างเสียอย่างครับมันไม่มีอะไรไปมากกว่านี้
<laughs> อ่า ขับขี่มานานยังครับเนี่ย
มีมาสองปีแล้ว
สองปีแล้วเหรอโอ้โหผมเพิ่งขี่ได้สามเดือนสี่เดือน
ครับ
<laughs> ผมก็มาซื้อที่นี่เหมือนกัน ทำคลิปด้วยซื้อด้วย
เอ้ย ไม่เปิดในยูทูบบันเทิงเห็น
ก็นี่แหละครับผู้คน
ฮะ
ว่า
ที่ลงไปร้านเรา
ฮะ
รถเยอะแยะเลย
เยอะนะ
ก็
ก็เลย
เยอะนะ
ถ้าเขาลงมาขายดีมาก
ว่าเออ
แต่มันเป็นเสือหมอบอะเนาะ
ก็เลยแวะมาดูครับ
มันเป็นเสือหมอบซะส่วนใหญ่คือสายเสือหมอบเลยสายหมอบเลยแหละ
คือที่นี่ ถ้ามาหมอบไม่ค่อยผิดหวังแต่ถ้ามาเรียกรถอย่างอื่น
เออ
มันต้องผิดหวังเพราะมันไม่มี
รถพับรถอะไรเนี่ยใช่ ถ้าเป็นสายหมอบเนี่ยผมว่าไม่ผิดหวังเลยแหละ
สายหมอบนี่ก็ถือว่ามีตัวเลือกเยอะ
ที่เนี่ย
เยอะครับผมไม่เคยเห็นที่ไหนเยอะประมาณอย่างเงี้ย พูดถึงเสือหมอบนะ
ผมผมผมก็ได้เบนชี่ไปคันหนึ่งคอนนันเดลไปคันหนึ่งไปแต่งแล้วก็
เออ
Specialized ให้ลูกอีก
Specialized
ครับ
คันหนึ่ง ตัวเองตัวเองไปซื้อต่อคนอื่นไปซื้อต่อพี่ทีมงานเบนชี่เหมือนกัน ชอบนะชอบชอบยี่ห้อเบนชี่มันสวยดี ชอบสีฟ้าอย่างเดียวเลยไม่ใช่เลย
คือการตลาดมันไอ้แม่เอเย่นมันไม่ทำแล้วไงหลังๆมันเป็นที่มันซาลงมาเยอะ
อ่า ใช่ใช่
เข้าไปดูข้างในนี้ได้ไหม
เพราะว่ามัน ดูได้ครับดูได้หมดเลยครับ
เอาเชิญเชิญเลยครับดูกับลูกค้าเลยเดี๋ยวผมขอถ่ายอีกแป๊บนะ
เอาเอาตามสบายเลย
ขอบขอบคุณมากพี่เชงขอบคุณมากนะ
ก็คือ
โอเคครับวันนี้
ก็ลงเบอร์ไว้คือถ้าเกิดนี่ให้สอบถามโทรมาสอบถามกันเลยว่าเรายังอยู่ไหมอะไรเงี้ย
อ่าครับผมบาง
แล้วถ้าเกิดอยากให้ดูหรือให้ส่งรูปอะไรเงี้ยก็
ก็ add ไลน์
add ไลน์มาที่ร้านครับแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปอืม
add ไลน์แล้วก็เดี๋ยวถ่ายรูปไปนะถ้าเกิดมันยังอยู่นะ
อืม
เพราะบางทีคลิปผมลงลงทีหลัง
ไม่ต้องมาเลยตัวบางที
จะจะเสียเวลาถามก่อนถ้าถ้ามีค่อยมาดู
เช็ดอ่าก็คือไม่เป็นไรดูเบื้องต้นนี่ถ่ายรูปส่ง
เยอะกันครับ
แต่แต่ถ่ายรูปส่งให้ดูหมดเลยตั้งแต่ shifter หน้าหลังอะไรเงี้ย
ให้ดูก่อนก็ได้ อ่าอย่างเออเราถ่ายให้แบบว่าเจาะประเด็นได้เลยครับ
ต่อประเด็นเลยนะจะดูตำหนิตรงไหน
จะสิบยี่สิบใบเงี้ยเราก็ถ่ายให้ได้มันไม่ได้
เนาะแล้วก็อ่ะตรงนี้มีตำหนินิดหน่อยรับได้ไหมอะไรอย่างงี้เนาะ
ไอ้เราบอกหมดอะครับ
บอกหมดเนาะ
ตรงไหนบุกตรงไหนแตกตรงไหนหักราคามันก็จะเปลี่ยนไป
อ่า อ่าโอเคครับเชงขอบคุณมากพี่เชง
ครับ
ขอบคุณมากครับ